สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีเย็นวันพฤหัสนะคะ วันนี้ก็มีเมนูส้มตำปลานิลย่างนะคะ ส้มตำนี่คือขาดไม่ได้เลยนะคะ มะละกอปลูกเองค่ะ หลังจากทานข้าวเสร็จก็ ไปนั่งดูแฟนรดน้ำหญ้า แม่น้องเพลงเลี้ยงวัวด้วยนะคะ เลี้ยงวัวแล้วก็ขายของเป็นอาชีพเสริมกันไปค่ะ ตอนนี้ก็เวลา 3 ทุ่มแล้ว มานั่งดูพ่อค้า พ่อน้องเพลงเขารดหญ้า หญ้าก็ปลูกไว้อยู่หน้าร้าน แล้วก็มีคอกวัวอยู่ข้างๆ ใกล้ๆถนนหน้าบ้าน ตอนนี้ลูกค้าก็ยังมาอยู่นะคะ ยังไม่ได้ปิดร้าน ยังไม่ได้ง่วง อีกสักหน่อยก็จะได้ปิดร้านแล้วค่ะ